ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คิวเช้ามี จัดส่งคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ มีตัวรถใบดันผานพวนโรตารี่ แล้วก็มีตัวยกล่องนะคะ จัดไปครบเซตค่ะ ลูกค้ากุดโดนห้วยเม็กกาฬสินธุ์นะคะ มาจอง อ่าสินค้าไว้เมื่อวานนี้ค่ะ มาทำสัญญาจองไว้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ หน้าร้านของวอเจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเช้านี้ ค่ะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เป็นรถตักนะคะ เป็นรถตัก จดทะเบียนปีหกห้าค่ะ ตัวรถ ชุดตักแล้วก็มีถังถ่วงนะคะ สี่แสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถสวยๆนะคะ คันนี้สวยๆเดิมๆค่ะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด จดทะเบียนปีห้าสี่นะคะ สี่เจ็ด เป็นตัว ดี ที ค่ะ เก็บสภาพไว้พร้อมใช้บวกทั้งงานสีนะคะ ตัวรถใบดันแล้วก็ผานพวนค่ะ ยางได้ตามเดิมนะคะ ราคา สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนใหม่ตราเพชรใบ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ค่ะ ตัวรถ ใบดันผาน พวนค่ะ ยังไม่ปรับสภาพนะคะ คันนี้อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทค่ะ สองแสนแปดหมื่น บาทค่ะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว ดี ที ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนตา เอส พี เค เป็น ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ เช็คพร้อมใช้ไว้ค่ะ สี่แสนเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ จดทะเบียนปีห้า เอ่อ จดทะเบียนปีหกศูนย์นะคะ คันนี้ตัวรถชุดตักแล้วก็มีถัง ถ่วงค่ะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่สิบห้าแรงค่ะ ตัวรถใบดัน สองแสน บาทถ้วนนะคะ ยันมาข้ามไปก่อน ไคโอติข้ามไปก่อน แอล สามสี่ศูนย์แปด ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ ฟอร์ด เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ตัวรถใบดัน สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ค่ะ ฟอร์ด หกพันหก ค่ะ ตัวรถใบดัน เอ่อ ผานห้าค่ะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ พวกอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆก็มีโรตารี่มือสองค่ะ แล้วก็จะมี ผานสามผานสี่มีขุด มันของตราเพชรนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ ยกล่องงานเหล็กหนาค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยค่ะ ขุดมันงานเหล็กหนา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ มีขุดมัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ก็มีค่ะของ ดี ซี เค ถ้าของ เอส พี เค หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยค่ะ ยกล่องของ ดี ซี เค โครงเมตรแปดก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ โรตารี่ตาช้าง หนึ่งแปดสาม เอฟ ค่ะ สี่หมื่นหกพัน ค่ะ ผานพวนตาเพชรใบยี่สิบสองนิ้ว สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ยกล่อง ดี ซี เค หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ผานสี่ตาช้าง สองหมื่นหกพัน บาทค่ะ ผานพวนตาช้างมือสอง สามหมื่นห้าพัน ผานพวนใหม่ เอส พี เค ใบยี่สิบ สี่ สาม หมื่นสี่ค่ะ พวกตัวตัดหญ้าของแบรนด์ตาเพชร หนึ่งเมตรสองหมื่นสองค่ะ เมตรยี่สิบ สองหมื่นห้า เมตรสี่สิบ สองหมื่นเจ็ดค่ะ โรตารี่โชคชัย หนึ่งเมตรหกสิบห้า สี่หมื่นหก หนึ่งเมตรแปดสิบห้า ห้าหมื่นหกค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นมือสองของช้างพวก อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี ค่ะ ราคา สี่หมื่น กว่าบาทนะคะ สี่หมื่นสาม สี่หมื่นห้า ค่ะ มุมนี้ ค่ะ คลิปนี้ก็มีนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามวอเจริญแทรกเตอร์ของเราทุกวันค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม ค่ะ